สวัสดีครับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังแฟนคลับแฟนช่องซุกขูดคนขับ คลิปนี้เป็นคลิปของตาวีพี่น้อง ลาวพัฒนา มาซาดีกว่าไม่มา ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับมื้อนี้ถือโอกาสลงโค้งสุดท้ายหมู่ นะครับพร้อมกับเลขของเซียนบุญคนโคราชลาวพัฒนาสองคลิปพี่น้องโค้งสุดท้ายหมู่รอเบิ่งรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แอดกา พยายาม ทำคลิปให้มันได้มือละ4คลิป5คลิป นะพอได้มือละบาท2บาทตื้มกันแต่ว่ามันก็ บางมือก็บ่ได้พี่น้องนะครับก็ เฮ็ดได้เท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้พี่น้อง กว่าสิตื่นกว่าสิลุกได้นะครับความเจ็บความไข้พี่น้องมันบ่ได้ลุกตึงตั้งขึ้นคือคนแข็งแรงมาอาบน้ำล้างหน้าทำคลิปไปแล้วเด้พี่น้องกว่าสิลุกได้สิมาต้มข้าว อันลุกกันย่อกันนั่งก็ลำบากพี่น้อง ลุกโอยนั่งโอยพี่น้องนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาหมอคือเก่าไหนๆก็ผิดนัดมาแล้วตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนๆพุ่นพี่น้องวันพุธ นะเฮากับผิดนัดไปเลย พร้อมอย่างหนึ่ง มันบ่เพียบพร้อมพี่น้องนะครับอากาศก็บ่ดีคนก็บ่แข็งแรง นะครับแล้วก็มีอาการไข้ร่อแร่พี่น้อง เลยว่าจะไปพุ่นละล้างหวยออกพุ่นพี่น้อง ไหนๆเราผิดนัดคุณหมอแล้ว คุณหมอก็จะได้ให้อีกคือเก่าพี่น้องนะครับทางโรงพยาบาลศูนย์ก็ได้ แต่จังใดก็ ถ้าผิดนัดก็อยู่คิวสุดท้ายนะครับ6 โมงแลง ค่ำมืดพุ่นละพี่น้องนะครับท้ายหมู่ ครับอ่ะก็บ่เป็นหยัง นะครับยังยากนำบักง้องบักเงินแน่ละพี่น้อง ฝังเงินเลขเงินเบอร์ก็ จักสิเป็นจังใดบ่งวดที่มาพี่น้องนะครับแต่มีความมั่นใจ มักหาอยู่พี่น้องรัฐบาลไทยก็ได้จักสิมาให้บ่ นะครับสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ แอด จะเป็นจังใดกับพี่น้องติดตามเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อ สองทุ่มครึ่ง นะบอก สองทุ่มครึ่ง พี่น้องสำหรับลาวพัฒนา นะครับสิเฮงสิปังบ่ นะครับสิดังบ่พี่น้องนะครับอีหยัง เพราะแอนสิจะปวกเลยพี่น้องนะมือแอดมันเป็นดังๆก็ยกมือนี่แหละ พี่น้อง พี่น้องบางคนก็จะว่า เอ้ยสิจะปวกปากสิเว้าหลายว่า ด่างพี่น้องนะครับมือก็ด่างพี่น้อง ด่างพี่น้องนะครับผิวหนังแข็งหนังแห้งหนังสร้าง เป็นแบบนี้พี่น้องนะครับ เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นพี่น้องเบิ่งแต่หูช้างพี่น้อง หูช้างมันเป็นด่างสั่นล่ะพี่น้อง หมอเรียกว่าเป็นผิวหนังช้างหนังแห้ง แต่ว่าเพิ่นบ่เอิ้นหนังช้างหนังช้างพี่น้องเพิ่นเอิ้นผิวหนังแห้ง ผิวหนังแห้ง นะ แต่ว่าถ้าเพิ่นเอิ้นไปเบิด ทุกอันมันเรียกได้หลายอย่างหนึ่งผิวหนังแห้ง นะครับผิวหนังแห้งหนังเหี่ยวหนังแห้งมันจะเหี่ยวแห้งไปถึงแดดสิกรอบสิเหี่ยวไป นะครับแต่ก่อนมือแอดก็ดีคือพี่น้องนะพี่น้องนะครับเล็บมือก็สวยคือต้นกล้วยนะเวลานี่มันก็ หุดเข่าเลียดบ่แล่นพี่น้อง เพราะว่ามันรัดนะครับโรคนี้เป็นโรครัดนะครับหัดหลอดเลือดหัดกระเพาะอาหาร หัดลำคอ นะครับแล้วก็ทำให้ ปากนี่ก็จอบตีบทุกอย่างนี่มันจะหัดเข่าเบิดพี่น้อง นะครับแล้วก็คนก็กินข้าวจาก กินข้าวกองหนึ่งจังซี่พี่น้อง หรือว่ากินข้าวปั้นหนึ่งซะ จากปั้นหนึ่งก็สิเหลือเท่าหน่วยไข่จังซี่พี่น้องทุกวันนี้กินข้าว แต่ว่าข้าวเหนียวก็เท่าหน่วยไข่พี่น้อง กินได้ประมาณนั้นแต่ว่าหมอให้กินดูๆเอานะครับโรคอันนี้ เขาเอิ้นโรคผิวหนังแห้ง นะครับผิวหนังแห้งแต่ว่าหมู่เพิ่นเป็นหลายหลายพี่น้องตายก็หลายแต่ว่าเพิ่นมาแนะนำให้ไปหา มีคนหนึ่งเพิ่นรักษาเซาเพิ่นว่าเพิ่นเซาพี่น้อง เพิ่นรักษาที่โรงพยาบาล ศรีนครินทร์ขอนแก่นพี่น้องแต่ว่าแอดอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น นะก็ลองเบิ่งว่า ถ้าไปศรีนครินทร์มันก็ต้องใส่จ่ายค่าเงินนะพี่น้อง เอา นะครับสำหรับคนมีเงินเพิ่นก็ไปศรีนครินทร์ล่ะพี่น้องนะครับลูกเพิ่นเป็นเจ้าเป็นนายบ้านข่อยก็ มีผู้เป็นอยู่นี่3คน4คนตายไปแล้ว3คน นะครับ สำหรับลาวพัฒนาของตาวี นะครับ มาเบิงมาโชว์น้องกัน นะครับจะมักบอจะชอบบอก็อยู่กับพี่น้อง ทุกอย่างเราสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนะครับไปดูกันครับพี่น้อง
28 ตุลาคมพี่น้อง หลักฐานเก่า นะครับ ลาวพัฒนา ของตาวีพี่น้อง เอาหลักฐานเก่ามานำเสนอพี่น้องชมกันก่อนพี่น้องก่อนที่เป็นของใหม่ นะครับนี่คือของเก่าของตาวีที่พี่น้องเด้อ นะครับ เอางวดประจำวันที่30 ตุลาคม 2567ลาวพัฒนาของตาวี นะครับนี่คือ ตัวเลขนะครับวิ่งบน ล่างก็คือ5กับ7พี่น้องบนล่าง5กับ7มี52 54 56 57 58 72 73 76 78 74และ50นะพี่น้องเด้อ มีอยู่ประมาณนี้ นี่สำหรับลาวพัฒนาของตาวี ในงวดวันที่ 30 ตุลาคม 2567 มื้อแลงนี่แหละพี่น้องนะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะพี่น้องรอเบิ่งกันนะครับผมก็นำเสนอเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องนะครับโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับจบคลิปนี้แล้วก็ที่โรงของเซียนบุญโคราชลาวพัฒนาพี่น้องนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม และรับฟังสุขุทุกคนด้วยพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องนะครับสำหรับคนชื่นชอบลาวพัฒนาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องสำหรับตัวเลขเบิ่งกันแล้วก็ชื่นชอบก็ขอให้จัดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ขอให้ผ่านนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะเฮากะว่าเฮาทำดีที่สุดพี่น้องว่าอาจารย์ใดสำนักไหนก็หวังว่ามันจะถูกค่อยปล่อยตัวเลขลงมานะครับถ้ามันพลาดมันผิดก็ขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคนนะครับสองทางเฮากะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องนะครับบ่แม่นว่าจะมั่นใจนะครับการันตีเลขเจ้าของตลอดพี่น้องนะครับบ่ได้การันตีตลอดปานใดพี่น้องนะครับเนาะบางครั้งมันก็ถูกต่องวดกันมาบางครั้งมันก็ผิดต่องวดกันมาไม่เข้าไม่ถูกไม่รุดควบคู่กันไปเหมือนกับคนนะพี่น้องคนนะครับ คนนอกคนหัวม่นเมืองกึ่งดังก็ดังปึ้งปึ้งพี่น้องมนุษย์หูกินเว้าพื้นด้วยกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยครับมันมีหม่องดีนะครับมันมีหม่องซัวคนก็ได้นะครับพี่น้องมองเพิ่นผู้นั้นรวยมีเงินมีคำพี่น้องก็สิมองว่าเพิ่นเป็นคนดีนะครับเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องดีหม่องเพิ่นมีเงิน แต่ว่าความซัวพี่น้องก็สิอาจมองบ่เห็นนะครับสำหรับคนจนพี่น้องก็สิมองว่าซัวพี่น้องก็สิว่าบ่ดีพี่น้องนะครับ แต่สำหรับความดีของคนจนส่วนมากคนจะไม่ค่อยมองเห็นนะครับเมื่อนั้นมิฉะนั้นแอดก็เลยบอกว่าคนดีคนชั่วนะครับ มันมีนำกันเบิดพี่น้องนะครับ คนมันสิดีเสมอไปเป็นไปบ่ได้ คนมันสิชั่วไปเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้ดังเช่นคนรวยนี่ คนมีเงินมีฐานะนี่สิดีเบิดซุอย่างก็เป็นไปบ่ได้คือกัน อันนี้แอดกล้าการันตีเลย ต้องมีชั่วปะปนกัน คนที่ยากจนนะครับ เพิ่นก็มีบ่ดีแน่ มีดีแน่ ส่วนมากคนที่ยากจนคนมนุษย์หูกินนี่สิบ่ใครมองเห็นความดีของเพิ่น เพราะว่าความดีของเพิ่นนี่ เพราะว่าพี่น้องเบิ่งเพิ่นมองเพิ่นในทางที่ลบหลายกว่านะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนยากจนนะครับตามที่แอดดูนะครับตามที่แอดคิดในใจของแอดได้พี่น้องนะความรู้สึกของแอดพูดมาพี่น้องแต่ความรู้สึกของพี่น้องสิเป็นยังไงบ่ฮู้จักคือกันความรู้สึกของแอดจะคิดแบบนั้นนะครับถ้าคนดีถ้าคนมีเงินมีฐานะพี่น้องทุกคนก็สิว่ามองเป็นเพิ่นดีไปเบิดทุกอย่างทุกอย่างนะครับถ้าคนยากจนคนที่ต่ำต้อยรากหญ้าคนที่บ่มีอยู่มีกินทุกคนก็สิมองว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยดีทำอีหยังไปก็สิผิดไปเบิดจังซี่คนดีนะครับคนชั่วมันอยู่ปะปนกันพี่น้องนะคนที่ยากจนเพิ่นก็มีดีคือกันนะครับแต่คนบ่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับคนก็จะมองในทางที่ลบอย่างเดียวคนที่ร่ำรวยก็ที่มีความชั่วคือกันนะครับแต่พี่น้องทุกคนก็สิมองไปทางที่บวกมากกว่านะครับเพราะว่าเพิ่นเบิ่งฐานะนะครับผลสรุปแล้วผู้ตัดสินเฮาบ่แม่นผู้ใดคือเทวดาพี่น้องฟ้าดินผุนสวรรค์ชั้นฟ้าผู้ที่มองเห็นผู้ที่ตาแจ้งตาสว่างบ่แม่นเอาเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์หูกินนำกันมาตัดสินเด้พี่น้องจะรวยจะจนก็คนคือกันนะครับคนจนกะทำดีได้คนรวยกะทำชั่วได้นั่นล่ะพี่น้องให้คิดเบิ่งทุกอย่างมันควบคู่กันไปมีดีมีดีมีชั่วนะพี่น้องบอกง่ายๆมีดีมีชั่วนะครับพี่น้องนี่เฮาเว้าให้ฟังบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อสู่ฟังบ่เกี่ยเวลาให้มันครบ8นาทีซื่อๆนะครับเอาไปละพี่น้องนะครับแอดบ่มีคำสิเว้าหาคำมาเว้าสู่พี่น้องฟังบ่ได้8นาทีมันครบแล้วก็สิอำลาพระจากพี่จากน้องแนวสำหรับลาวพัฒนาไว้เพียงแค่นี้พอกับของอาจารย์เซียนบุญคนโคราชลาวพัฒนากันต่อพี่น้องสวัสดีครับ